สวัสดีครับ เช้านี้เราจะเดินทางไปที่ธรรมัดฟอร์นะครับ ไปชมบ้านหลังใหม่ของน้องชาย รอไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยนะครับทุกคน ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความเป็นอยู่และความน่าอยู่ครับ แต่อันดับแรกระหว่างทางเราก็ต้องชมบรรยากาศที่สวยงามไปพร้อมๆกันนะครับ บรรยากาศที่ ยู เอส เอ เดินทางไป ธรรมัดฟอร์ Oregon ครับผม เอิ่มขณะนี้เราติดขบวนรถไฟ แต่ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับทุกคน <laughs> ชิวๆสบายมากครับ ดีครับ สวัสดีครับทุกคน เราจะเดินทางไปเที่ยวสถานที่แห่งใหม่ครับ ชื่อว่าคามาฟอร์ครับผม ออกเสียงถูกนะฮะ
อืม
<laughs> พี่สะใภ้กินอะไรครับข้างหลัง
กินแอปเปิลค่ะ
นี่ครับพี่ชายคนขับรถของเราเหมือนเดิม โอเคครับ let's go
เป็นเป็นเป็น irrigation เป็นที่
นี่ครับเจ้าของบ้าน เรามาดูบ้านหลังใหม่ครับ นี่ครับ
น่าจะทำเหมือนกิฟของได้เนี่ย
โซนย่าน เวสต์วูด สวยงามมาก ต้นไม้ใหญ่ด้วยหลังบ้าน โอ้ลมเย็นมากเลยครับ บรรยากาศ น่าอยู่ครับตอนนี้ อากาศดีครับวันนี้ มาชมบ้านหลังใหม่ของเพื่อนบ้านครับ ด้านหลังของผม เนี่ย ใหญ่มาก บ้านน่าอยู่มากเลยครับ ดูจากการ built-in ข้างใน
ไม่ก็ ณตอนนี้ที่รื้อผมออกไปเนี่ยจะปูไม้หมด
สวยงามครับ
ณตอนนี้นะ
โซนคาราโอเกะก็มีครับ บ้านน้อง อยู่เวสต์วูด
กัด
ช่างของเรามาเองครับ
ไม่กัด เนี่ยไม่กัดเลย
เริ่มดีขึ้น
ดูดิ
ยังไม่ยังไม่เสร็จนะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
มันได้
ตอนนี้ยังหาหมอจะกลับไปจะกลับไปก็ไป
เชฟโจ้เนี่ยผมแม่งเรียกเฮียมาไม่เคยผิดหวังเลยในตัวเฮีย
มาทำที่บ้านมันแก้ไป
พูดตรง
ภูมิใจ
ขึ้นกระดูก
มาถูกทางแล้ว
ภูมิใจในตัวมึงเสมอเฮีย
กาลาดใหญ่มาก ที่นี่ครับ
สบาย
บ้านหลังใหม่
เนี่ยถ้าบ้านโบราณเนี่ย at least ก็จะใส่
สวยครับตรงนี้
six inch
ถ้าไม่อยากให้หนาวก็ใส่ insulation ได้
อืม
หน่อย
ดีดีมากพี่
ในอันนี้ในห้องตลาดเฉยๆช่างมันไม่
ซื้อถูกหลังมากเลยตรงนี้
ไม้ดีด้วย
เป็นไร
ไม้ดีแล้วมันกระดาษจะไม่ค่อยร้อน
อืม
อืม
เพดาน
มันเป็นไม้ไอ้ไม้อัดตัวนี้มันไม้หนาหน่อยโอเคเลย
สวยครับสวยเลย
บ้าน
บริเวณหน้าบ้านครับ สวยงามมาก ครับเป็นย่านที่โซนเจริญมากครับเจ้านี้ แม็กเบอร์ก็เบลลี่ครับเน็กเลย โอ้ลมแรงครับทุกคน เก็บครับ กำลังจะไปเก็บ Apple Full Tree ครับผม <laughs> เต็มต้นเลย กินได้ครับ ขอเจ้าของแล้วใช่ไหม <laughs> ขอเจ้าของแล้ว ครับ กินเลยครับ <laughs> แต่ลูกสวยๆครับ ทุกคน
นี่แต่มันเริ่มจะมันเริ่มจะไร้เกินแล้ว
เอาลูกเล็กๆแล้วกัน
อ่า
สีสวย
อุ้ยอร่อย
นะครับ
อืม
สีสันของการมาเยี่ยมชมบ้านใหม่ครับ ขับรถเก่งมากครับฝรั่งที่นี่ มีอายุแล้ว รีวิวบ้านใหม่ แอปเปิลที่นี่อร่อยมากครับทุกคน โอเคครับเราจะไป next station ต่อ ไปบ้านหลังเดิมที่เจ้าของบ้านเคยอยู่ครับ โอเค
เอามาสำรวจก่อนอะไรที่ขาดก็ซื้อมาให้
เดี๋ยวจะเดินทางไปต่อที่อพาร์ตเมนต์นะครับ
สำรวจก่อน
กับเจ้าของบ้านที่เรามารีวิวให้ผู้ชมได้ดูครับทุกคน
อะไรเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรขาดอ่ะ คมคมคมไฟขาดเอา
โอเค turn left เรียบร้อย
บ้านต้องบ้านใหม่บ้านเก่าอย่างเงี้ยต้องซื้อนู่น
เลี้ยวขวาสุดซอยครับผม
โล